สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy และนี่คือ Scoop Attack on Titan นะครับผมสำหรับตอนนี้ผมจะขอพูดถึงตัวละครตัวหนึ่งที่เรียกว่ามีความสำคัญต่อเรื่อง Attack on Titan พอสมควรเลยนะแม้ว่าเขาจะตายไปในช่วงแรกๆของเรื่องก็ตามนะครับตัวละครตัวนั้นคือกรีช่าเยเกอร์นั่นเองนะครับผมต้องบอกก่อนว่าเนื้อหาของคลิปนี้นะครับมีการสปอยนอกจากของอนิเมะ Final Season ไปพอสมควรนะครับผมก็ระวังสปอยกันให้ดีละกันนะครับวันนี้ผมจะขอพูดถึงกรีช่าในหัวข้อที่มีชื่อว่าผู้ล้มเหลวด้านความเป็นพ่อครับผมคือกรีช่าเยเกอร์เป็นตัวละครหนึ่งที่เขาได้มีโอกาสเป็นพ่อคนแล้วก็ได้เป็นลูกคนเนาะถ้าเกิดว่าเราเห็นจากเนื้อหาที่ทางผู้เขียนพยายามให้เราเห็นนะครับก่อนอื่นเลยผมจะขอพูดถึงกรีช่าในวัยเด็กก่อนนะครับว่าทำไมเขาถึงกลายมาเป็นพ่อที่ล้มเหลวได้จุดมุ่งหมายในวัยเด็กของกรีช่าเนี่ยคงเป็นเรื่องที่คล้ายๆกับเอเรนก็คือเรื่องของอิสรภาพนะครับคือเขาเกิดมาในเขตกักกันลิเบริโอของประเทศมาเลแล้วทีนี้เนี่ยเขาก็ได้พาน้องสาวนะครับเฟย์เนี่ยไปที่ด้านนอกกำแพงเพื่อที่จะดูเรือเหาะของมาเลอ่าแต่ว่าในระหว่างที่ออกไปดูเรือเหาะนั่นน่ะก็ได้เจอกับครูเกอร์นะครับแล้วก็โกรสนะครับซึ่งเป็นทหารของชาวมาเลซึ่งทั้งสองคนนี้มีความผิดในฐานะที่ไม่ได้เอาปลอกแขนมาทำให้โดนครูเกอร์กับโกรสเนี่ยซ้อมซะหนักเลยและทีนี้เนี่ยทางโกรสเนี่ยสัญญาว่าจะพาน้องสาวพาน้องเฟย์เนี่ยกลับไปที่เขตกักกันแต่ว่าความเป็นจริงแล้วเฟย์ถูกฆ่าตายในวันนั้นนะครับโดยให้หมากัดตายอ่านี่ก็จะเป็นปมในวัยเด็กของกรีชาที่พาน้องไปตายนะครับตรงนั้นแล้วทีนี้เนี่ยการที่เขาได้เติบโตขึ้นมาเขาก็ได้รับรู้ความจริงว่าวันนั้นน่ะเฟย์ไม่ได้หลงทางไปและโดนหมากัดตายแต่ว่าเป็นการถูกฆ่าโดยจงใจนั่นเองนะครับกรีชาก็เลยมีความแค้นมาณตรงนั้นเลยทีนี้เนี่ยพอกรีชาได้เติบโตขึ้นมาเขาก็เข้าร่วมกับหน่วยฟื้นฟูเอลเดียนะครับผมกองกำลังฟื้นฟูเอลเดียก็เหมือนกับเป็นกองกำลังที่เรียกว่าพยายามที่จะเอาความเป็นมนุษยชนของเอลเดียคืนมาโดยที่ต่อต้านกับชาวมาเลนะครับทั้งๆที่ตัวเองเหมือนเป็นเชลยศึกที่อยู่ในประเทศมาเลอ่าทีนี้เนี่ยพอเนื้อหามันดำเนินไปปุ๊บกรีชาก็ได้พบกับไดนาฟริตนะครับซึ่งเป็นคนของราชวงศ์อ่าซึ่งคนมีสายเลือดราชวงศ์อย่างนี้ก็มาตกหลุมรักกับกรีชาจนให้กำเนิดลูกชายที่มีชื่อว่าซีคเยเกอร์นะครับผม ตรงนี้ผมขอเบรกไว้นิดนึงนะครับว่าซีกเนี่ยมีที่มานะครับซีกเนี่ยมันจะเป็นภาษาเยอรมันที่แปลว่าชัยชนะนั่นเองอ่ากรีชาเนี่ยเขาให้กำเนิดลูกขึ้นมาเพื่อให้ซีกเนี่ยเป็นความหวังของตัวเขาเองโดยที่จะให้เป็นผู้นำในการที่จะนำอิสรภาพมาสู่ชาวเอลเดียแต่ว่าเราจะได้เห็นปมของซีกตั้งแต่แรกเลยว่าซีกอ่ะไม่ได้ happy กับการที่ได้ เป็นตัวแทนของพ่อในการที่จะทวงคืนอิสระให้กับชาวเอลเดียนะครับแต่ว่าเราก็จะได้เห็นว่ากรีชาเนี่ยไม่ยอมนะครับที่จะให้ซีกเนี่ยนอกลู่นอกทางเลยกรีชาเลี้ยงซีกขึ้นมาเพื่อให้ซีกเป็นเครื่องมือในการล้างแค้นโดยที่ตัวเองอ่ะไม่ได้รู้ตัวนะครับแล้วก็ในส่วนของการที่เขาเลี้ยงซีกขึ้นมาเขาก็จะให้ซีกเนี่ยไปเป็นนักรบของมาเลและเพื่อที่จะชิงพลังไททันมานั่นแหละโดยที่ตัวเองเนี่ยก็ดำเนินงานในแผนของตัวเองไปนะครับโดยที่ตัวเองเป็นคนที่เหมือนคอยรับข่าวสารในฐานะกองกำลังฟื้นฟูเอลเดียโดยมีนกฮูกราตรีเนี่ยเป็นคอยเป็นคนคอยประสานงานให้อ่าและในระหว่างที่ซีกเนี่ยเขาค่อยๆเรียนรู้ไปเนี่ยก็ได้เห็นว่าซีกอ่ะเขาเป็นคนที่ไม่ค่อยเอาไหนในเรื่องการใช้กำลังนะครับซึ่งตอนท้ายๆเนี่ยเราก็จะเห็นได้ว่าซีกอ่ะเขามีความสามารถในการใช้สมองในเชิงแกมโกงซะมากกว่าที่แบบจะใช้กำลังอะไรขนาดนั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในการฝึกเป็นนักรบของเขาเนี่ยค่อนข้างจะทุลักทุเลเลยทีเดียวนะครับก็คือมีตอนนั้นผู้บัญชาการมากัดก็มีบทแล้วนะก็คือเขามีการกดดันซีกว่าเออซีกถ้ามึงเป็นอย่างเงี้ยมึงไม่ต้องมาเป็นทหารหรอกโอ้โหสภาพร่างกายสมรรถภาพสมรรถภาพไม่ได้เลยอะไรเงี้ยก็เป็นปมของของซีกแล้วพอเรื่องนี้รู้ไปถึงหูของกรีชากรีชาเนี่ยก็โกรธซีกมากเพราะว่าถ้าเป็นอย่างเงี้ยซีกจะไม่สามารถผ่านด่านไปเป็นนักรบของชาวมาเลได้แผนการที่ตัวเองทำในกองกำลังฟื้นฟูเอลเดียเนี่ยก็จะล้มเหลวอ่าก็มีเรื่องราวตรงเนี้ยไป ไปเหมือนคุยกับซีกด้วยไปดุซีกไปว่าซีกนะครับคือเหมือนกับตัวเองเนี่ยพยายามที่จะให้ซีกอะเห็นด้วยกับตัวเองว่าโลกใบนี้มันบ้าบอมากที่ทุกคนไม่มีอิสรภาพเออเกิดมาเป็นชาวเอลเดียปุ๊บเนี่ยไม่มีอิสรภาพต้องถูกช่วงชิงอิสรภาพไปถูกกักอยู่ในนี้แล้วทำอะไรไม่ได้อ่าก็จะเป็นสิ่งที่กรีช่าพยายามปลูกฝังซีกมากแต่ซีกอะ ไม่เห็นด้วยไม่ค่อยอยากทำแล้วก็ไม่อินกับเรื่องราวตรงนี้นะครับแล้วก็พอเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนถึงจุดหนึ่งอ่ะซีกได้ไปเจอกับคุณคูเซเวอร์นะแล้วก็ตอนนั้นซีกได้คุยกับคุณคูเซเวอร์มากมายแล้วรู้สึกว่าคนคนนี้ทำไมเหมือนดีกับเรามากกว่าพ่อเราอีกเออคือซีกอ่ะมีอีกอย่างหนึ่งที่หลงไหลก็คืออ่า catch ball นะครับก็คือการปาลูกบอลเนาะอ่าทีนี้เนี่ยเขาพยายามจะเอาเรื่องราวตรงนี้มาเหมือนกับทำสัมพันธ์ที่ดีกับพ่ออ่าก็คือมาเล่นในฐานะพ่อลูกบ้างไม่ใช่แบบวันนึงจะให้พ่อแบบมากดดันตัวเองให้เป็นนักรบอย่างเดียวเลยอะไรเงี้ยแต่ว่ากรีชาก็ไม่เอาด้วยเลยเป้าหมายของกรีชาที่เขาพยายามที่จะทำมันทำให้ความสัมพันธ์ในฐานะพ่อลูกของซีกับกรีชาเนี่ยแย่มากๆนะครับแล้วในระหว่างที่ดำเนินไปคุณคูเซเวอร์กับซีก็สนิทกันมากขึ้นเรื่อยๆทั้งสองคนเนี่ยได้คุยมากขึ้นเรื่อยๆคือผมจะบอกว่าความล้มเหลวในฐานะพ่อของกรีชาคือเขาไม่เคยฟังซีกเลยพ่อที่ไม่เคยฟังลูกจะทำให้ลูกไม่สามารถคุยกับพ่อได้และถ้าลูกไม่คุยกับพ่อนะครับก็จะต้องไปคุยกับคนอื่นแทนอ่าอันนี้ก็จะเป็นปัญหาหนึ่งที่ผมมองว่าไม่ใช่แค่ในเรื่องอนิเมะเรื่องนี้นะผมว่าสังคมของมนุษยชาติเราเนี่ยบนโลกเราเนี่ยมันเป็นอย่างนี้จริงๆนะก็คือถ้าพ่อแม่ไม่รับฟังลูกลูกก็ไม่รู้จะคุยกับใครแล้วด้วยความที่ใส่ซื่อของเด็กเนี่ยถ้าเขามีความเจ็บปวดในวัยเด็กตั้งแต่อย่างนี้และเขาไปหาที่พึ่งทางอื่นอ่ะถ้าอย่างของซีกเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะยังไปเจอคนที่แบบโอเคกับเขาหน่อยแต่ว่า สังสังเกตได้ว่าปัญหาของสังคมที่เราเจอก็คือว่าลูกที่พ่อแม่ไม่รับฟังเขาก็จะไปเข้าทางอื่นอาจจะถ้าไปเจอเพื่อนที่ดีก็ดีไปอย่างว่าแต่ว่าถ้าไปเจอเพื่อนที่ไม่ดีชักชวนกันไปในทางที่ไม่ดีด้วยจิตใจที่เปราะบางที่พ่อแม่ไม่เคยรับฟังอะไรเงี้ยมันก็ส่งผลให้เด็กอ่ะสามารถไปสู่ด้านมืดของชีวิตได้เลยซีกเนี่ยได้ไปรู้เรื่องราวเรื่องนึงนะครับในระหว่างที่ตัวเองกำลังเรียนรู้เรื่องของนักรบชาวมาเลนี่แหละว่าชาวทหารมาเลเนี่ยเขาเริ่มจับหางคนที่เป็นกองกำลังฟื้นฟูเอลเดียได้แล้วและซีกเนี่ยก็รู้ว่าถ้าเป็นแบบเนี้ย ทั้งครอบครัวจะต้องถูกส่งไปที่เกาะสวรรค์แล้วก็ถูกทำให้กลายเป็นไททันแน่นอนซีกเอาเรื่องนี้ไปคุยกับกรีชาแล้วกรีชาก็ยังหัวดื้อที่จะดำเนินแผนการต่อนะครับแล้วทีนี้เนี่ย ซีกก็เลยไม่รู้จะทำยังไงต้องไปปรึกษากับคนที่ปรึกษาได้อย่างอย่างคุณครูเซเวอร์นั่นเองนะอย่างที่บอกไปก็คือพอพ่อแม่ไม่ฟังอะไรพวกนี้ก็ทำให้ซีกต้องทำแบบนี้นะครับแล้วสิ่งที่คุณครูเซเวอร์นำเสนอให้ต้องบอกว่าเป็นสิ่งที่ดีกับตัวซีกที่สุดแล้วนะตอนนั้นนะครับก็คือการที่ให้ซีกหักหลังกรีชาด้วยการบอกว่ากรีชาเนี่ยคือเป็นคนที่อยู่ในสมาชิกของกองกำลังฟื้นฟูเอลเดียนะครับคืออันนี้มันมีเรื่องราวเรื่องนึงซ่อนอยู่นะครับผมมันจะมีคนนึงอ่ะที่ชื่อว่าไกรส์นะครับไกรส์เนี่ยเป็นคนตระกูลเดียวกับฟาโก้เออแต่ว่าในเรื่องราวของการที่บอกว่าใครเป็นคนที่แบบว่าอยู่ใน กองกำลังฟื้นฟูเอลเดียเงี้ยมันก็ทำให้คนคนนั้นน่ะรอดได้ถ้าเกิดว่าคนที่เปิดเผยข้อมูลเนี่ยเปิดเผยว่าใครเป็นคนที่มีส่วนร่วมในการเข้ากองกำลังฟื้นฟูเอลเดียแต่ว่าคนที่อยู่อื่นๆในครอบครัวไม่เกี่ยวข้องนะอ่าถ้าเกิดว่าเป็นอย่างเงี้ยก็รอดเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยจะได้เห็นฟาโก้รอดมาจนถึงตอนนี้ด้วยนะครับอันนี้ก็จะเป็นเกร็ดเล็กอีกอันนึงนะครับที่อยู่ในเนื้อเรื่องแต่ว่าไดนากับกรีชาไม่รอดครับคือทั้งสองคนนี้ถูก confirm ได้ชัดเจนเลยว่าเป็นคนของกองกำลังฟื้นฟูเอลเดียแล้วทีนี้ทหารของมาเลก็ไม่รู้ด้วยว่าไดนาฟริตเนี่ยคือผู้สืบทอดสายเลือดของชาวเกาะสวรรค์ของอ่าราชานะครับของราชวงศ์เอลเดียอะไรเงี้ยเออพอเป็นอย่างนี้ปุ๊บไดนาก็เลยถูกทำให้กลายเป็นไททันด้วยอ่าอันนี้ก็จะเป็นสิ่งหนึ่งที่กรีชาได้พบกับชะตากรรมที่ตัวเองจะต้องถูกทำให้กลายเป็นไททันแต่ว่าตอนนั้นถือว่าโชคดีที่เอเลนคูเกอร์เข้ามาช่วยชีวิตเอาไว้นะครับผมแล้ว ซีกก็ไม่รู้เรื่องราวว่ากรีชาเป็นตายร้ายดียังไงแล้วมารู้ที่หลังว่าอ้าวสรุปว่ากรีชารอดเหรอจากเหตุการณ์ครั้งนั้นอะไรเงี้ยเออซึ่งตอนนั้นเนี่ย เอเรนคูเกอร์ได้คุยกับกรีชาแล้วก็โอเค กรีชาจะต้องดำเนินแผนการอะไรบางอย่างเพื่อที่จะให้วงจรแห่งการล้างแค้นที่มันไม่จบสิ้นเนี้ยหมดสิ้นลงเพราะว่ากรีชาเป็นคนเริ่มต้นเรื่องราวทั้งหมดกรีชาก็เลยเข้าไปใช้ชีวิตอยู่ในกำแพงนะครับตอนนี้จะเริ่มเข้าสู่เนื้อหาของการสปอยใหญ่ๆแล้วนะครับก็คือว่าตอนนั้นน่ะกรีชาได้เข้ามา ใช้ชีวิตอยู่ที่เกาะสวรรค์ได้มาเจอกับคาร่านะครับซึ่งเป็นแม่ของเอเลนแล้วก็ได้มีลูกชายคนหนึ่งชื่อว่าเอเลนนะครับตอนที่เอเรนถือกำเนิดมากรีชาได้พูดประโยคนึงกับเอเรนที่เป็นเด็กทารกว่า ลูกเป็นอิสระนะอ่าก็จะเป็นเรื่องราวของการที่ว่ากรีชาได้มอบอิสระให้กับเอเรนเพราะว่ากรีชาตอนนั้นเนี่ยที่เขาได้มีครอบครัวใหม่เขาก็ได้สำนึกแล้วว่าสิ่งที่เขาทำกับซีกนั้นเป็นสิ่งที่ผิดเขาควรที่จะมีเวลาเล่นกับลูกมากกว่านี้เขาควรที่จะรับฟังลูกมากกว่านี้เขาควรที่จะทำให้ซีกเป็นเด็กที่มีความสุขไม่ใช่แบบให้ซีกเป็นเครื่องมือในการล้างแค้นอย่างเดียวตอนนั้นน่ะกรีชาได้สำนึกผิดแล้วแต่ว่ากรีชาก็ไม่สามารถกลับไปแก้ไขอะไรได้ แต่ความเป็นจริงตรงเนี้ยต้องบอกว่าถือว่าเป็นสิ่งที่ดีที่ซีกได้มารู้ทีหลังแล้วตอนนั้นน่ะเหมือนซีกก็รู้แล้วว่ากรีชาสามารถกลับตัวกลับใจได้และทำดีต่อเอเรน ได้สำเร็จแต่ว่าสุดท้ายแล้วคนที่หักหลัง ทุกคนจริงๆคนที่เป็นตัวร้ายคนที่เป็นคนชักยาทั้งหมดคือเอเรนนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นเรื่องราวที่มันค่อนข้างจะสลับซับซ้อนแต่ว่าในฐานะคนเป็นพ่ออย่างกรีชากรีชาเขารู้ว่าในส่วนของลึกๆของจิตใจตัวเองเนี่ยเขารู้สึกผิดแค่ไหนที่ทำให้ซีกกลายเป็นเด็กที่ไม่สามารถพูดคุยกับพ่อแม่ที่แท้จริงของเขาได้เขาก็เลยเอาตรงนี้มาปรับปรุงแก้ไขกับเอเรนซึ่งทำได้ดีทีเดียวนะครับอืมก็เป็นอีก story หนึ่งสำหรับตัวละครที่มีชื่อว่ากรีชาเยเกอร์เนาะคือเป็นเป็นคนที่มีปมในวัยเด็กแล้วคิดถึงแต่เรื่องของการล้างแค้นชาวมาเลจนลืมไปว่าเขามีครอบครัวที่ควรจะดูแลรักษามากกว่านี้นะครับไม่ฉะนั้นเนี่ยซีก็คงไม่เติบโตขึ้นมาเป็นเด็กที่ไม่เคยรักพ่อรักแม่ขนาดนี้หรอกเพราะว่าลูกลูกคนนึงอ่ะเขาเห็นว่าพ่อแม่ใช้เขาเป็นเครื่องมือในการล้างแค้นอย่างเดียวเนี่ยเออถามว่าเขาจะรักพ่อรักแม่ได้ลงคอเหรอก็คงไม่นะครับผมเพราะว่าขนาดซีกเนี่ยตอนตอนที่เขาโตขึ้นมาแล้วเขาก็ยังไม่เรียกกรีชาว่าพ่อเลยเขาก็เรียกว่าตาแก่คนนั้นนะในภาษาญี่ปุ่นมันจะแปลอย่างนี้นะครับแต่ภาษาไทยอาจจะมีการแปลให้เป็นแบบว่าไอ้ตาพ่อคนนั้นอะไรพวกนี้มันคือเหมือนซีกอะไม่ได้นับถือกรีชาเป็นพ่อนะครับเท่ากับคุณครูเซเวอร์ด้วยซ้ำนะเออเพราะว่าตอนที่สืบทอดพลังไททันอสูรของคุณครูเซเวอร์มาเนี่ยซีกก็ยังเรียกคุณครูเซเวอร์ว่าพ่อเลยนะครับผมอ่ะอันนี้ก็จะเป็น story หนึ่งละกันที่ให้เห็นว่าความเป็นพ่อเนี่ยมันควรที่จะทำให้ลูกมีความสุขไม่ใช่ให้ลูกมาเป็นอาวุธสงครามแบบนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นบทเรียนบทหนึ่งที่สามารถเรียนรู้ได้จากกรีชาเยเกอร์นั่นเองนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ก็มีมาแชร์ให้ฟังกันเพียงเท่านี้นะครับสำหรับ story ของตอนนี้ใครที่ฟังและชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมและเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ